เรามาเช็คกันซิว่าตอนนี้เพื่อนๆนะครับอยู่ในหมวดของภาวะหมดไฟในการทำงานหรือเปล่านะครับ ข้อมูลอันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ อยากให้เพื่อนฟังกันหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมได้ยินพวกคำว่าไอ้โรคภาวะหมดไฟในการทำงานมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็เลยเฮ้ยลองหาข้อมูลดูซิมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะได้ทดสอบตัวเองด้วยว่าหมดไฟหรือยังนะครับ ข้อมูลนะครับจากโรงพยาบาลพญาไทนะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนชัวร์ๆเลยนะครับเอามาดูที่เขาเขียนให้เราอ่านกันนะครับ มันคืออะไรก่อนนะครับ ทำไมนี่เขาเปิดหัวมาว่าทำไมช่วงนี้ได้ยินบ่อยเนาะ ว่าเอ๊ะ เราเป็นภาวะหมดไฟหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ นายแพทย์พีชพิเศษสิทธิ์นะครับเขาเขียนคอลัมน์นี้ไว้นะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะจ๊ะ ภาวะหมดไฟในการทำงานคืออะไรนะครับ ก็คือมันเกิดจากความเครียดสะสมเรื้อรังนะครับ จากการทำงานนะครับ โดยที่ไม่ได้รับการแก้ไขที่เหมาะสมนะครับ เป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจอารมณ์ส่งผลกระทบต่อร่างกายตามมาได้นะครับ เช่นปวดศีรษะมีปัญหาในการนอนมันส่งผลนะครับ ก็เริ่มจากเครียดสะสมไปทีนี้มันก็จะมีแบบเรื่องของการปวดศีรษะนะครับ นอนเนี่ยปัญหาเรื่องการนอนอะไรประมาณนั้นนะครับ ลักษณะของภาวะนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียโอ้ยอย่างเงี้ยครับ ผมเริ่มหมดไฟแล้ว มองโลกในแง่ลบ เบื่องานขาดแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับ แต่ว่ามีแรงบันดาลใจในการใช้เงินนะ <laughs> ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะครับ ผมก็เพราะว่าผมอาจจะเป็นแล้วล่ะนะครับ สาเหตุของภาวะหมดไฟในการทำงานมีอะไรบ้างนะครับ เป็นคนจริงจังเกินไป เพื่อนๆคนไหนที่มีเพื่อนจริงจังเกินไปนี่ก็ ระวังนะครับ อาจจะมีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ยืดหยุ่นไง ยึดติดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คาดหวังสูงนะครับ ไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ก็จะอยู่ในหมวดของจริงจังนะครับ น่าจะเป็นคนประเภทนี้นะครับ มีปัญหาภายในครอบครัวด้วยนะครับ เช่นคู่สมรสขัดแย้งถึงขั้นหย่าร้างนะครับ เกิดความเครียดสะสมนะครับ แล้วก็ทำงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อน อันนี้ก็เกี่ยวนะ เนื่องจากภาระที่เรารับผิดชอบนะครับ เช่น ดูแลพ่อแม่ที่เจ็บป่วยชราภาพ แล้วก็ต้องส่งเสียเลี้ยงดูบุตรนะครับ ยังต้องมาผ่อนสินค้าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้มันเครียดสะสมนะครับ ปัจจัยจากงาน เรื่องของงานเนาะ ก็จะมีเรื่องแบบบางทีทำงานที่ไม่ถนัด แก้ปัญหาคนเดียวนะครับ ขาดที่ปรึกษาเครียดเรื้อรังไปสินะครับ แล้วก็มีปริมาณงานไม่สอดคล้องกับจำนวนบุคลากร อันนี้เป็นกันหลายที่นะครับ คือโยนงานมาให้เยอะแยะมากมายจนเกินไปนะครับ มันก็ สะสมนะครับ เครียดนะครับ มีภาวะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับรู้สึกว่าถูกละเลยนะครับ เรื่องของค่าตอบแทนอาจจะได้น้อย ไม่เหมาะสม มันทำให้เราคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ ก็เป็นความเครียดสะสมอีกเช่นกันนะครับ มีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีปัญหากับหัวหน้า บรรยากาศตึงเครียด อันนี้ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ อยู่ในองค์กรที่ขาดความมั่นคง หรือ มีระบบงานนะครับที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ บางทีแบบ อย่างครอบครัวก็ครอบครัวจ๋าเลยอ่ะ รักใครก็รักคนนั้นเลย บางทีละเลยใครก็ละเลยคนนั้นไปเลยนะครอบครัวบางทีก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ รู้สึกหมดไฟในการทำงานแก้ยังไง ตรงนี้เลยครับ เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึก เป็นเรื่องพื้นฐาน แต่สำคัญคือนอนพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารมีประโยชน์หลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติด มันเริ่มจากเรื่องแบบเบสิกเลยนะ พักผ่อนนอนอาหารนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อย 30 นาทีประมาณ 3-4 วันต่อสัปดาห์ มันช่วยได้นะ เหงื่อออกเนี่ยมันช่วยได้นะครับ แล้วก็ปรับพฤติกรรมการนอนนะครับ ไม่ดึกเกินไปนะครับ แล้วก็เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นในสถานการณ์ต่างๆนะครับ อย่าไปตึงเกินนะประมาณนั้น ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ในที่ทำงานมี สัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ปรับสภาพแวดล้อมในการทำงาน มองหาแรงบันดาลใจเช่น อ่านหนังสือ ที่อาจจะช่วยเสริมสร้างกำลังใจได้ หนังสือที่แบบให้กำลังใจสายบวกก็มีเยอะแยะไปนะครับ จัดระเบียบการทำงานใหม่นะครับ ก็ค่อยๆจัดวางระเบียบการทำงานใหม่เนาะ ตรงไหนเครียดก็ค่อยๆปล่อยวางไปนะครับ ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง หากรู้สึกไม่ไหวมีคนคุยบ้างก็จะดีเนาะ คิดบวกนะครับ ชมคนอื่นบ้างนะครับ เห็นคุณค่าตัวเองบ้าง มองหาโอกาสในช่วงวิกฤต หาข้อดีของเรา โอเคนะครับ ก็มองโลกให้มันบวกประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ลดความยึดมั่นถือมั่นนะครับ ควรใช้ชีวิตพื้นฐานของความเป็นคนแบบจริงๆนะครับ ก็เดินสายกลางประมาณนั้นนะครับ อย่าไป ยึดติดมากมายนะครับ หากิจกรรมผ่อนคลายเวลาว่างนะครับ เช่นเล่นดนตรีนั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรม นะครับ ออกกำลังกายก็ได้นะผมว่า อาจจะขอลาพักร้อนไปเที่ยวบ้าง อันเนี้ยถ้าพักร้อนแล้วก็พักร้อนแล้วก็ไปเที่ยวนะครับ ให้มันแบบ ช่วยให้ร่างกายมันแบบ fresh ภาวะหมดไฟในการทำงานไม่ใช่โรคซึมเศร้าเนาะ หากอาการไม่รุนแรงแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้นะครับ การรักษาปรับแก้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ คุณหมอเขาบอกว่า มันต้องดูเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาได้แบบเป็นระยะเวลาที่แน่นอน ก็ต้องค่อยๆแก้ทีละเปราะทีละเปราะกันไปนะครับ ประมาณนั้นอยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าปรับได้เร็วก็ผมว่าน่าจะหายเร็วนะครับ โอเค เพื่อนๆลอง สำรวจตัวเองดูว่าหมดไฟหรือยังมีภาระมีภาวะหมดไฟหรือยังนะครับ ถ้าใกล้จะหมดเติมไฟครับ เติมไฟหาเวลาพักผ่อนไปเที่ยวนะครับ หาเพื่อนพูดคุยปาร์ตี้สังสรรค์กลับบ้าน มีครอบครัวก็กินข้าวกันที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก affiliate โปรแกรมของทางโรงพยาบาลนะครับพญาไทนะครับ มีโปรแกรมตอนนี้นะครับ มีโปรแกรมตรวจสุขภาพนะครับ ซื้อ 1 ฟรี 1 นะครับ โปรแกรมตรวจสุขภาพนะครับ ฉลอง 500,000 ดาวน์โหลดนะครับ เพื่อนๆ ใครที่จะตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย แนะนำเลยช่วงนี้เหมาะมากๆนะครับ ซื้อ 1 แถม 1 นะครับ ราคา 5,500 บาทนะครับ แล้วก็โปรแกรมอื่นๆเนี่ยสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ อยากจะตรวจอะไรก็ซื้อออนไลน์ได้นะครับ ก็มีส่วนลดด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีพวก รูดบัตรได้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าลองเข้ามาดูนะครับพญาไทนะฮะ โอเค สามารถ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้แปะไว้ที่ไหนครับ ที่ช่องผมเองครับเลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้บนๆเนี่ย เพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็ไป สั่งซื้อนะครับคอร์สนะครับ ไป ซื้อคอร์สไปตรวจสุขภาพได้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจในลิงก์ Affiliate ผมเนาะก็จะมีหมวดสีแดงๆครับ บัตรเครดิตสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ครับ หมวดสีม่วงคือหมวดขอสินเชื่อบ้านครับอสังหาครับ หมวดสีส้มครับ เป็นหมวดสินเชื่อรถยนต์แล้วก็ประกันรถยนต์ครับ หมวดสีเขียวครับ เป็นหมวดอุปกรณ์กีฬานะครับ หมวดสีน้ำเงินครับ เป็นหมวดสินค้า IT คอมพิวเตอร์มือถือนะครับ หมวดสีน้ำตาลครับ เป็นหมวดเบ็ดเตร็ดครับช้อปปิ้งห้างดังสั่งของนะครับ หรือว่า Shopee Lazada แล้วก็มีซื้อหนังสือด้วยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ กดลิงก์ผมทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผม ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วย จบครับ สวัสดีครับ ลองตรวจดูว่าเราหมดไฟหรือยังนะครับ